กราบสวัสดีนะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะฮะช่อง Sansuk แปดเก้า นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหัวเลดนะฮะของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมวัดห้วยด้วนนะฮะจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นหัวเลดนะฮะสี่บาท นะครับผมผมจะมาแกะกล่องให้ดูเลยลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับผมอันนี้จะเป็นหัวเลดสิงห์นะครับผมเป็นรุ่นวัดสร้างนั่นเองนะฮะ มาเราไปชมกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บนะผมก็สั่งลุ้นไปสามรุ่นเองสามรุ่นนะฮะไม่ใช่สามรุ่นผมสั่งกับพี่ท่านนี้เลย นะครับไปชม หรือไปอสอบถาม เช่าพระกับพี่แกได้เลยนะครับ อ่ะนี่ฮะ ยังไม่ได้แกะนะฮะหัวเลดวัดจัดสร้างนะครับรุ่นวัดสร้างนั่นเองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะฮะ วัดห้วยด้วนนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราจะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับเนื้ออะไรบ้างเรามาดูเลย ดูนี้เราจะได้เนื้อ อะไรปังๆหรือเปล่า อือฮึ เอาทีละอันดีกว่าเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม นี่ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ยทองทิพย์เหรอ ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอดูรายการแป๊บนึงนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะฮะลงยาเขียวนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวให้ดูหมายเลขไปเลย หมายเลขนะฮะ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง อ่านะครับหนึ่งรายการ ไปแล้ว มาลุ้นหัวเลขอันที่สองกันเลย มา หนึ่ง สอง สาม ว้าวอันนี้ก็เป็นทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงลงยาแดงนั่นเองว้าว สวยนะครับผมอันนี้ขนาดสี่บาทนะครับ หมายเลขอะไรเนาะ เก้าเจ็ดหกนะฮะมาดูอันสุดท้ายกัน ไม่ซ้ำแล้วครับอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำแล้วฮะ อันปากกล้าจะมาไหมเนาะ หรือว่าเนื้อเงินดีฮะ หรือว่านวะดีฮะ <laughs> มา สุดท้ายแล้วครับสามลุ้นก็ ให้ลุ้นกันได้ ว้าว เนื้ออะไรอันปาก้านวะเงิน โอ้โห นะฮะ อันนี้ทอง <laughs> ทองฝาบาทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็อยู่ในลำดับต้นๆไม่ต้นมากฮะอันนี้ หกหกหนึ่งนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูสักเหรียญนึงนะฮะไอ้สักเลทนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูฮะ เลทนี้สวยฮะแกะเลย จะจะได้ดูตำหนิกันไปพร้อมๆกันด้วย นะฮะ <coughs> สวยมากเลยนะฮะรายละเอียด นี่ฮะปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะ ตรงขอบ นี่ฮะตรงขอบตรงนี้ปึ๊บ เขาเรียกอะไรกระหนกเหรอลายกระหนกอ่ะ นี่ฮะ ด้านหลังนะฮะจะมีตาปั๊มอยู่นะฮะเห็นไหมเอ่ย เนี่ยตาปั๊มตรงนี้เลย นั่นว่ะเป็นรอยนิ้วเลย นะครับอันนี้ก็จะเขียนว่าเป็น ที่ระลึกสร้างศาลานะฮะวัดห้วยด้วนนะฮะอ่าตามนี้เลย นี่ฮะ นี่ฮะขอบก็จะตัดประมาณนี้นะฮะปึ๊บ นะฮะ หัวสิงนั่นเองนะครับทำออกมาได้สวยนะครับผม นะฮะ อ่านะฮะวันนี้ก็จบไปเพียงสามลุ้นนะครับ นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ด้วยนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะฮะช่อง Sansuk แปดเก้า ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ